ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์และมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าเอ๊ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนี่ยลักษณะเนื้อคู่จะเป็นยังไงบ้างนะนะคะ แล้วก็ออมจะไปแยกย่อยแตกให้นะคะว่าเอ๊ะลักษณะที่โดดเด่นนะคะของชาวพฤษภเป็นยังไง ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาว กันย์เป็นยังไง ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ของชาวมังกรเป็นยังไงจะไปแตกแยกย่อยให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามดูกันจนจบคลิปนะคะ เอาล่ะ ลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์และมังกรค่ะไพ่ช่วยบอกด้วยนะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณชาวธาตุดินนะ Eight of Wands นะคะ Seven of Swords Four of Cups นะคะ King of Cups แล้วก็ The Death นะคะ ใต้สำรับเป็น Five of Cups ลักษณะเนื้อคู่ของคุณชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเขาอาจจะเกิดธาตุน้ำก็ได้นะกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอาล่ะ ลักษณะที่โดดเด่นเหรอ ไม่ใช่สิ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะโทษที เอาว่าคนคนนี้เขาติดคิดลบเนาะนะคะ เป็นคนที่มักจะคิดลบหรือมองโลกในแง่ร้าย หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะ เป็นคนผิดหวังง่ายนะเป็นคนช้ำใจง่าย เป็นคนเสียใจ ง่ายๆนะเป็นคนคาดหวังไว้สูง แล้วพอไม่ได้ก็เลยมักจะผิดหวังง่ายก็ได้นะคะ เอามองเห็นพลังงานลบในตัวเขานะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนพูดเก่งนะคะ เป็นคนพูดเก่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สื่อสารเก่งนะคะ ชอบในเรื่องของอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ นะคะ เป็นนัก พัฒนาก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบพัฒนาไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ เป็นคนชอบสื่อสารชอบส่งข่าวบอกข่าวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะเป็นความรักที่ต้องมีการห่างไกลกันนะคะก็มีการพูดคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยนะออมว่าเขาดู เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงอะ่ะคือเขามักจะ สมมตินะมักจะมีเรื่องปิดบังนะคะหรือว่ามักจะไม่ยอมแสดงความรู้สึกอะไรของตัวเองออกมาก็ได้นะคะ เหมือนอย่างเสียใจก็ไม่ได้แสดงออกมา ผิดหวังก็ไม่แสดงออกมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นการที่แบบ ไม่ใส่หน้ากากอะนะคะ เป็นการทำอะไรมักไม่บอกความจริงทั้งหมดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ มักจะ หรือไม่งั้นคนคนนี้นะ คือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงครีเอทีฟนะคะ เป็นคนมักจะคิดนอกกรอบแหวกแนวนะคะคิดไม่เหมือนชาวบ้าน เป็นคนแปลกๆก็ได้นะคะเนี่ยอาจจะเป็นคนแปลกๆเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ชอบทำงานในลักษณะที่งานที่ไม่ใช่งานประจำก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ ทำงานนอกนะคะหรือว่ามักจะมีงานสำรองอาชีพสำรองอาชีพเสริมนะคะ คนคนนี้ดูค่อนข้างขี้เบื่อ นะ โทษทีคือเจ็ดดาบในที่นี้อาจจะเป็นพวกตำรวจนอกเครื่องแบบก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนมีสี คนที่ ทำงานเกี่ยวกับพวกทหารตำรวจแต่ว่าเป็นนอกเครื่องแบบก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ทำงานนอกเวลาอย่างที่อมพูดนะคะ เป็นคนขี้เบื่อค่ะ นะมักจะขี้เบื่อนะคะ แต่ก็เป็นคนที่อบอุ่นนะเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่ถ้ามีความรักแล้วก็ ค่ะน่าจะรักคนได้อบอุ่นพอสมควรเลยนะคะช่างเป็นห่วงเป็นใยนะคะ รักใคร่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนรักที่ดีในลักษณะที่แบบเป็นห่วงเป็นใยอะนะคะแต่ข้อเสียคือขี้เบื่อเนาะนะคะอันนี้เด่นมากๆเลยเป็นคนขี้เบื่อเนี่ยแล้วก็มักจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีอะนะมักคิดลบขี้เบื่ออาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีกับตัวเองก็ได้นะคะ คนคนนี้บางทีเขาก็ดูเย็นชาเนาะแบบว่า ด้วยความขี้เบื่อหรือเปล่าบางทีเขาก็ดูรักเราเป็นห่วงเรานะคะบางทีเขาก็ดูเป็น อบอุ่นนะแต่นะคะเขาก็มีพลังงานของความเย็นชาอยู่ในนั้นอาจจะเพราะว่าเขายึดมั่นในสัจธรรม ดูเป็นคนที่แบบเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็เลยแอบเป็นคนที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะเย็นชาในบางทีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากก็ได้นะแต่ต่อให้อดทนสูงที่เท่าไหร่ แค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังมีพลังงานของความขี้เบื่ออยู่ในตัวเองอยู่ดี นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายหมอแพทย์พยาบาลนะคะ ปอเต็กตึงขายโลงขายพวงหลีดขายดอกไม้จันทร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็หมอดูหมอดูก็ได้เหมือนกันนะคะ เนาะก็ น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเนื้อคู่นะคะลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุดินนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาเจาะบ้างดีกว่า เรามาเจาะบ้างดีกว่านะว่า ขอดูลักษณะที่โดดเด่นนะคะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ของชาว มังกรก่อนนะคะขอดูลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวมังกรลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวมังกร Page of Pentacles นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ เด็กกว่าคุณหรือว่ามีพลังงานของเด็ก นะหรืออาจจะมีลูกก็ได้นะคะมีภาวะความมีลูกติดอะไรเงี้ยนะคะ เอามองว่าคนคนนี้ก็ดูจะ ชอบ เรื่องความมั่นคงพอสมควรนะคะ หมายความว่าเป็นนักลงทุนนะคะที่ไม่ชอบลงทุนอะไรเยอะๆนะคะลงทุนเล็กๆน้อยๆทำมาค้าขายที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้น่าจะชอบเอาดีอยู่นะเอาดีทั้งด้านของการลงทุนหรือว่าเรื่องเงินเรื่องทองแต่ว่า เขาจะเป็นคนไม่ลงทุนไม่ได้เงินหนาหรือว่าไม่ได้ใจใหญ่นะคะในการลงทุนขนาดนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยได้ไพ่เป็นเด็กเหรียญขึ้นมาเพราะฉะนั้นลักษณะที่โดดเด่นคือน่าจะมีความเป็นพ่อค้าวานิชอยู่มีความเป็นนักลงทุนมีความชอบเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แต่ไพ่เด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะยังแบบไม่ได้เป็นนักลงทุนเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นนะคะหรือว่าจะมาโอ๊ยแบบชอบเรื่องเงินเรื่องทองจนกระทั่งทะเยอทะยานขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นอาจจะบ่งบอกได้ว่าความทะเยอทะยานในเรื่องของการเงินการทองก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก นะความมั่นคงมันก็เลยเป็นลักษณะพอดีอ่ะ พอตัวเขานะคะไม่ได้แบบโอ๊ยจะมามั่นคงยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ชอบความสัมพันธ์ที่จะมั่นคงอยู่แหละนะแต่มันเป็นไพ่เด็กอะทุกคนมันก็เลยแบบ จะมั่นคงมากไหมมันก็ไม่ได้มากขนาดที่จะเป็นไพ่คิงหรือควีนนะคะมันก็เป็นแค่เด็กเหรียญออมก็เลยไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เนี่ย แม้ว่าเขาจะมีความเป็นคนที่รักใครแล้วอบอุ่นนะแต่ในเรื่องของความที่จะมามั่นคงจริงจังเนี่ยมันก็คงต้องดูกันยาวๆสักนิดนึงนะการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ ดูวูบวาบหรือเปล่านะคะเอามองเห็นจากไพ่นะลักษณะเนื้อคู่ของคุณนี่นะคะ ทีนี้ แต่เอาว่าเขาดูบ้างานอยู่นะ มีภาวะความเป็นผู้นำนะคะเหมือนกับเขาทำอะไรโดยใช้ passion นำนะคะคือถ้ามี passion แล้วก็ลุยเต็มที่บ้างานนะโดยที่อาจจะ ไม่ได้ทะเยอทะยานเรื่องเงินทองมากนักแต่ความบ้างานหรือความรักงานเนี่ยมันมีสูงไง นะความเป็นผู้นำอะไรตรงนี้ให้เต็มเลยนะความ มีเสน่ห์เนี่ยให้สูงนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเนื้อคู่ของชาวมังกรเนี่ยนะ เขาดูเป็นคนมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีพลังทางเพศสูงด้วยนะ King of Wands นี่คือมีพลังทางเพศสูงไม่ว่าจะหญิงหรือชาย นะคะเพราะฉะนั้นเสน่ห์เขาก็เลยจะฉายออกมาจากฮอร์โมนเขานั่นแหละคนที่มีพลังงานทางเพศสูงเนี่ยมันอาจจะมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันส่งออกไปไงนะมันส่งออกไปจากเป็นพลังงานในตัวของเขานะเพราะนั้นก็จะมีเสน่ห์นะก็เลยทำให้การที่จะมั่นคงเนี่ยมันอาจจะต้องดูนานๆนะสำหรับคนคนนี้นะเอามองว่านะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่โดดเด่นนะของเนื้อคู่ของชาวมังกรนะคะข้อดีน่าจะโอยบ้างานมีความเป็นผู้นำทำอะไรด้วย passion นะคะลุยลุยลุยนะคะแม้ว่าความมั่นคงของเขาจะยังต้องดูกันไปอีกนะคะหรือว่าความทะเยอทะยานในการที่จะโอ๊ยแบบ ต้องรวยอะไรเงี้ยมันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะโอเค แล้วก็อาจจะเด็กกว่าคุณเนาะอย่างที่บอกไปนะแต่ถ้าเกิดเขาเด็กกว่าคุณเนี่ยออมว่าเขาก็มีภาวะของความเป็นผู้นำอยู่นะคะ อ่ะต่อไปชาวพฤษภค่ะ ลักษณะของเนื้อคู่นะคะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวพฤษภ ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวพฤษภค่ะ Three of Cups นะคะคนคนนี้มีความเป็นเพื่อนสูงนะคะอาจจะเจอกันในลักษณะของอยู่ในกลุ่มก้อนสังคมเดียวกันบางอย่างเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมกลุ่มร่วมทีมนะคะ แต่ออมมองว่ามีความเป็นเพื่อนกันสูงนะมีความเฮฮาปาจิงโกะ <laughs> อาจจะชอบ drink ชอบดื่มชนแก้วกันหรือว่าชวนกันไป co-working ชวนกันไปตามคาเฟ่ก็ได้นะคะชอบดื่มรักการดื่มนะน้ำผลไม้เหล้ายาปาปิ้งแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ว่าใครดื่มเหล้าไม่ดื่มเหล้าแต่ดูแลอาจจะเป็นนักดื่มเนาะไม่ว่าจะดื่มอะไรก็แล้วแต่นะคะดื่มน้ำผลไม้ดื่มน้ำสมุนไพรก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแต่เหล้านะคะแต่อาจจะเป็นคนชอบ hang out เนาะ นะคะชอบ hang out กับเพื่อนกับฝูงมีเพื่อนมีฝูงมีมิตรสหาย นะคะก็ แต่เอามองว่ามีความเป็นมิตรภาพนะคะมีความเป็นเพื่อนนะคะลักษณะที่โดดเด่นนะคะของเนื้อคู่ชาวพฤษภเนี่ย โอเค เอามองว่าเป็นคนที่มีความช่วยเหลือเกื้อกูลดีอาจจะเป็นคนมีเมตตาก็ได้นะคะเป็นคนมีเมตตาชอบช่วยเหลือ ขอทานคนยากไร้นะคะรวมไปถึง สัตว์ต่างๆจรจัดได้หมดนะคะ ก็น่าจะมีความเป็นผู้ให้มีความเมตตาอยู่ นะคะแล้วก็ไม่แน่เนาะว่าเนื้อคู่ของชาวพฤษภข้อที่โดดเด่นเนี่ยมันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ในเชิง third party กันก่อนหรือเปล่านะคะเพราะมันก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะ third party หรือว่า สามคนสามความอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็คงจะเป็นเพื่อนกันแหละนะเหมือนมาจากเพื่อนเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็มีการเกื้อกูลกัน นะซึ่งเขาก็คงจะเป็นคนมีเมตตาอยู่นะชอบช่วยเหลือเนี่ยคนยากไร้สัตว์ยากไร้อะไรเงี้ยนะคะ เนาะก็ดูเป็นคนมีความสนุกสนานร่าเริงอยู่ในตัวเองด้วย นะคะคนคนนี้นะคะอะละก็คงมาจากเพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะชาวกันย์นะคะลักษณะที่โดดเด่น นะคะของเนื้อคู่ชาวกันย์นะ ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวกันย์ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวกันย์ Six of Cups คนคนนี้มีความเป็นเพื่อนกับคุณนะคะนะแล้วก็มีความเป็นกัลยาณมิตรนะคะอาจจะอายุอานามห่างจากคุณเนี่ย10 ปีนะคะ20 ปีได้เลยนะคะ เอามองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็มีความเกื้อกูลกันบางอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนพูดตรงด้วยนะคะเป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดเฉียบขาดพูดตรงชัดเจนในตัวเองมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะหรือเชื่อมั่นในความคิดนะคะในเหตุและผลในตรรกะนะคะของเขานะคะเอามองว่า คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ มีการพูดนะคะที่โดดเด่นนะพูดตรงนะคะพูดตรงนะคะมีความคิด เขาเรียกอะไรนะกับความรู้ความต้องการของตัวเองนะคะรู้ความคิดความอ่านของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่มักจะกำชัยชนะนะคะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีแสดงว่า ถ้าเขาตัดสินใจที่จะลงมือทำสิ่งใดแล้วแล้วก็นะคนคนนี้เอาว่าเขาจะทำจนสำเร็จให้ได้นะเนี่ยนะคะเหมือนเป็นคนหยิบจับทำอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะเนาะก็น่าจะเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะนี่คือลักษณะ นะที่โดดเด่นนะคะของเนื้อคู่ชาวกันย์นะคะเอาล่ะจบลงไปแล้วนะสำหรับลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรแล้วก็แยกขยายออกไปให้ในตามแต่ละราศีด้วย ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะฝากผลิตภัณฑ์สายมูด้วยนะคะอันนี้จะเป็นมังกรปั้นมือไม้มงคลนะคะที่ออมช่วยลุงลันที่เขาเจอเรื่องราวของโควิดแล้วเขาก็ขายไม่ค่อยดีเอามาช่วยเขาขายนะก็จะมี 599 แล้วก็ 899 นะคะเซรั่มนาหน้าทองและสบู่นาหน้าทองนะคะที่ออมผลิตเองนะแล้วก็จดทะเบียนเรียบร้อยนะคะมีอย.เรียบร้อยใช้ดีมากผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่มีสารเคมีอันตรายนะลงพลังงานพุทธคุณสายขาว 100% นะหน้าทองไว้แล้วไม่มีสายเทาสายดำเราไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของลิปนะคะเป็นสีผึ้งเมตตามหาเสน่ห์นะคะตลับทองแล้วก็ตลับเงินนะคะ เทียนเสริมดวงนะคะจะมีจุดพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะเสริมวาสนาเจรจาค้าขายเสริมความรักเหนี่ยวโชคลาภเหนี่ยวทรัพย์ประมาณนี้ใครอยากจะ สอบถามผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนหรือว่าสนใจที่จะดูแล้วก็ออมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วที่ description นะที่ใต้คลิปนี้เลยมี Facebook IG Shopee เข้าไปศึกษากันได้หรือแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะเอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะบาย